สวัสดีครับ สวัสดี ทุกคนใน YouTube นะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่กันกับ รถขุดนะครับค่ายคูโบต้า นะครับ2คันนะครับ วันนี้ช่วยกันกดเข็มรั้ว นะครับ อยู่ที่อำเภอวังน้อยนะครับสระบุรี นะครับก็คือเป็นงานเหมานะครับวันนี้ก็คือผมรับเคลียริ่งด้วยนะครับ แล้วก็ รับ ทำรั้วให้เขาด้วยเลยนะครับรั้วเป็นรั้ว เมทัลชีทนะครับ วันนี้เราก็ ลุมทำกัน2คันเลยนะฮะเพราะว่าเป็นงานเหมานะครับ ก็ฝากผลงานด้วยนะครับทีมงานตอระภีสันนะครับแมคโครเล็ก นะครับ วันนี้เราก็รับทำทุกที่นะครับทุกอย่างนะครับงานก่อสร้าง ก็ทำนะครับ ตอนนี้ก็เราก็เลยมาทำกัน2คันเลย นะครับ KX 91-3 นะครับคันตู้แอร์คันหนึ่งนะครับตู้แอร์เก่า นะครับมันแตกเฉยกระจกแตกเฉยนะครับ แต่เดี๋ยวไม่ได้เปิดนะครับ แล้วก็มี4เสาคันหนึ่งนะครับ ขนาดเท่ากันนะครับ KX 91-3 นะครับซีรีส์ X หมดเลย นะครับ Super Series X นะครับเป็นรุ่น GPS ทั้งคู่นะครับ ก็มาดูการทำงานนะครับมาดูคันนี้นำนะครับ คันนี้นำเหล็กนำลงไปนะครับตามตำแหน่งที่เรา mark เอาไว้ นะครับ แล้วก็ เราก็เอาคันนี้นะครับหย่อนเสาลงให้อันนี้เราลายไปก่อน นะครับลายเสาไว้ เอานี้ลำลงไปก่อน ครับ หลบปล่อยเอ็นปล่อยเอ็นหน่อย ลองเปิดที่ไหลไหม
เออเนี่ย
ให้เราก็นำลงไปก่อนนะครับ1.50 เมตรนะครับเรากดเสาหน้าสี่ลงไปนะครับเสารั้ว ครับคันนี้ก็ทอยเอาใครแกะโซ่เลยเร็วหนิงหนิงไปแกะโซ่เองนะ คันนี้ก็นำหน้านะครับ เดี๋ยว มาลืนนะครับจะทำรั้วปูนนะครับอีกที่หนึ่ง แถวคลองหลวงคลองหนึ่งนะครับ อันนั้นเป็นการกดเข็มด้วยนะครับทำรั้ว ใช้สเตย์ลังนะครับ นำยิ่งลึกเท่าไหร่มันก็ ยิ่งดีนะครับแต่กดลงไป1.50 เมตรนะครับเหลืออยู่บนดิน1.50 เมตร นะครับ อันนี้ก็ ฝากผลงานด้วยนะครับ
ฮะ
ทีมงานต.ระภีสันต์นะครับ
แก้วค้าอยู่ในจีน่ะ
ไปบ่งออกเลย
เรียกมา ไม่เบื่อ
ก็ฝากผลงานด้วยนะครับทีมงานพร้อมนะครับ เครื่องมือพร้อม นะครับ การทำงานก็มีประมาณนี้นะครับวันนี้ ก็มาอัปเดตหน้างาน ไปช่วยกันดิ N A S G
เนี่ยน้ำอ่ะ
นะครับอันนี้ก็เป็นรถของผมเองทั้งหมดนะฮะแล้วก็ เอามาทำงานเหมานะครับวันนี้หยุดงานรับงานรายวันนะครับมาเหมางานของตัวเองนะครับ อันนี้ก็เป็นทอยนะครับใช้ทอย คันนี้ก็ นำหน้านะครับ งานจะได้เร็วนะก็คือวันนี้วันเดียวใช้แมคโครนะแล้ววันพรุ่งนี้เราก็จะใช้ออกการรับจ้างแล้วนะ
ไม่มี
อะไร
มันปวดตามเท้า เจ็บ อันนั้นการตัดเล็บแหวกไหม ฮะ การตัดเล็บ เดี๋ยวไม่
การทำงานของรถขุดเค้ก 91.3 นะครับก็ตอบโจทย์ได้นะ รถ3 ตันนะครับทุกยี่ห้อ
เมื่อวานนี้เจออยู่
ก็ดีทั้งหมดนะฮะ
ไม่มี
ไม่ได้เชียร์แต่ค่ายใดค่ายหนึ่ง
กระเป๋าคนละลูก
นะครับแต่ส่วนใหญ่ผมก็ใช้ รถรุ่นนี้นะรถรุ่นอื่นก็มีของยันมานะครับที่ใช้อยู่ก็ใช้งานดีเหมือนกันแต่จะเข้ารายเดือนนะครับ ผมก็เลยไม่มีโอกาสได้ไปถ่ายคลิป นะ ก็คือเคยขับแค่2ยี่ห้อนี้นะครับก็เลยไม่ได้ว่าเปรียบเทียบนะครับว่าไหนดีกว่ากันแต่ความคล่องตัวที่ผมเคยขับมาก็ โอเคนะครับตอบโจทย์ได้ทุกที่ เดินไหน
จะไปไหน แข่งไหนเป็นที่ไปมันจะได้
ไม่เป็นไรนิดหน่อย
ฮะ
นิดหน่อย มันโทษที่คุณล้างไปอ่ะ ได้แล้วได้แล้ว เข้าในหน่อยเข้าในหน่อย ก็ฝากผลงานด้วยนะครับทีมงานตอระภีสันนะครับ รับงานเคลิ่งนะครับรับงานรับเหมาก่อสร้างรับเหมาทำรั้ว นะครับทุกพื้นที่นะครับ 0888158090 นะครับทีมงานตอระภีสันยินดีบริการนะครับขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ งานถมดินนะครับงานแมคโครงานก่อสร้างนะครับติดต่อได้นะครับช่างติม ตอระภีสันนะครับ 0888158090 นะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ โอกาสหน้าจะถ่ายคลิป ยาวๆแล้วก็ให้มันได้งานมากกว่านี้นะครับ พอดีตอนนี้เป็นงานเหมาเดี๋ยว ขออนุญาตจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ